สุขแท้ด้วยปัญญา
4 ครั้ง นะมี5มี6เพิ่มมาอีก แล้วก็มี
วันนี้ที่ศูนย์เด็กเล็ก มีพี่ๆจากกลุ่มนิทานสร้างสุข หอบเอาตุ๊กตากระดาษ และฉากนิทานสีสันสดใส มาเล่านิทาน เด็กตัวเล็กๆต่างเบียดเสียดจับจองที่นั่ง เข้าไปฟังนิทานกันอย่างสนุกสนาน
แต่แล้ววันหนึ่ง เจ้าตู ก็ไม่ชอบเจ้าแมวเหมียวเหมือนกัน มันทั้งสามไล่กัดกัน
ที่มองเห็นปัญหาก็คือสถานการณ์สื่อปัจจุบันที่มันมอมเมาเยาวชนนะครับ แล้วเยาวชนก็ไม่รู้เท่าทันสื่อที่นำเสนอมาแต่ละวัน
การจะเท่าทันสื่อจะต้องเข้าใจ เรียนรู้วิธีการ ตลอดจนเห็นกระบวนการของการสื่อสาร และสามารถสร้างการสื่อสารด้วยตัวเองได้ ไม่เป็นแค่เพียงผู้รับสื่อแต่เพียงอย่างเดียว การเล่านิทานด้วยหุ่น เป็นวิธีง่ายที่เข้าถึงเด็กๆได้เป็นอย่างดี
เด็กเยาวชนส่วนใหญ่ที่เลือกเข้ามาเป็นเด็กมัธยมมันเป็นเรื่องที่ท้าทายว่าเด็กที่โดนกระแส บริโภคนิยมกระแสสื่ออะไรที่เขาโหมกระหน่ำเข้ามาเนี่ย แล้วจะลุกขึ้นมาทำสื่อง่ายๆเพื่อสื่อสารกับสังคมอะไรพวกนี้โดยใช้นิทานเป็นเครื่องมือคิดว่ามัน เป็นการสื่อสารที่ง่ายที่สุดแล้วที่เยาวชนสามารถทำได้ครับคือไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลย มีปากก็ทำได้แล้วพูดได้ก็ทำได้ ขั้นแรกคือเอาให้เขาได้ทบทวนก่อนมาเป็นนิทานเรื่องแรกในความทรงจำของเขาเนี่ยครับ แล้วก็ให้เขาฝึกแต่งให้เขาแต่งขึ้นมาเอง เป็นนิทานใหม่ เราจะทำยังไงมันมีวิธีการยังไงหรือว่ามีการนำเสนอยังไงให้มันน่าสนใจแล้วอยู่ในความทรงจำเหมือนนิทานในความทรงจำของเขาครับ
กระบวนการสื่อสารด้วยนิทาน มีหลายขั้นตอน เกลากันหลายครั้ง เลือกสรรว่าจะใส่ทัศนคติอะไรในนิทาน เป็นนิทานที่ให้ความรู้ กล่อมเกลาจิตใจ รู้เท่าทันตัวเอง เท่าทันโลกภายนอก หลังจากนั้นก็ถึงเวลาวัดผลการตอบรับจากเด็กๆ ตามศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล และประถม
ก็ได้เลี้ยงสัตว์นิทานตัว
เยาวชนที่เข้าร่วมทำกิจกรรมได้สรุปความรู้ด้วยตัวเองว่า คุณค่าที่ได้จากการทำงาน ความเปลี่ยนแปลงภายในใจ การได้เป็นผู้สื่อสารความดี การได้แบ่งไปยังคนอื่น ทำให้พวกเขาเกิดความสุข
นิทานปูพื้นฐานอะไรให้กับเด็กเหมือนกับว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับจิตสำนึกของเขาอะค่ะที่จะแบบฟังนิทานแล้วย้อนกลับมาดูตัวเองแล้วไม่อยากให้ตัวเองเป็นเหมือนตัวละครอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะได้คำสอนต่างๆจากนิทานมีการคิดแล้วก็มีเหตุผล ที่มากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็จะทำให้เด็กมีจิตสำนึกที่ดีด้วยค่ะ
และล้านเอ่ย ต่อไป ขอให้พวกเรา
เด็กเขารู้สึกว่าตัวเองมีการเปลี่ยนแปลงคือเขามีความสุขโดยที่ไม่ต้องไปหวังพึ่งพิง วัตถุ อย่างอื่นอย่างไม่ต้องไปตั้ง เล่นเกมหน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ต้องไปซื้อซีรีส์เกาหลีมาดูหรือว่า ไม่ต้องไปเดินเที่ยวห้าง ไปดูโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆมาใช้แต่ว่า เขามีความสุขโดยที่เขาไปเล่านิทานให้เด็กฟัง ไปเล่านิทานให้น้องแถวๆบ้านฟังอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกว่าการที่เราได้สร้างความสุขให้กับคนอื่นก็เท่ากับว่าเราก็มีความสุขเป็นของเราเองด้วยค่ะ
ใครเป็นนางฟ้า อ่ะเหมือนก็เหมือนเหมือนก็เหมือนให้ตัวหนึ่งให้ตัวหนึ่งอ่ะ
สุขแท้ด้วยปัญญา